สวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้ผมจะมาสอนรับไข่ทั้ง สิบห้า ใบใน Energy Biome นะครับใน Event The Hatch นั่นเองสำหรับวิธีการไปอย่างแรกให้เรากดรูปปักหมุดที่อยู่ทางด้านซ้ายปุ่มเขียวและให้เรากดคลิกมาที่รูปปุ่ม checkpoint ด้านล่าง จากนั้นให้เรากดปุ่มสีเขียวเราก็จะถูกวาร์ปมาแบบนี้เมื่อเราถูกวาร์ปมาแล้วนะครับให้เราเดินมาที่แท่งที่มันเป็นสายฟ้านะครับนะเป็นแท่งล่อฟ้านะครับแบบนี้และให้เรานะครับเดินชนนะครับนะเราจะถูกวาร์ปมาอีกที่แบบนี้เลยสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่ก็จะขึ้นแอนิเมชันประตูมิตินะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่เคยเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับให้เรากดปุ่มรูปปักหมุดด้านซ้ายปุ่มสีเขียวและให้เรานะครับกดรูป Energy นะครับนะหรือว่ารูปสายฟ้าเราก็จะถูกวาร์ปมาบริเวณนี้เลย ก็เดี๋ยวเราไปดู map ทั้ง สิบห้า ของวันนี้กันเลย map แรกคือ Infection Smile นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับตัวไข่จะเกิดอยู่แถวล็อบบี้นะครับหรือว่าจุด save ของเรานั่นเองนะครับนะเมื่อเราเจอไข่แล้วก็ให้เราเดินไปเก็บได้เลย แบบนี้เรียบร้อย map ที่ สอง คือ map Build to Survive Tsunami นั่นเอง เมื่อเข้ามาแล้วให้เรานะครับเดินตรงมาที่ท่าเรือนะครับนะจากนั้นมันจะมีปุ่มสีม่วงให้เราเหยียบอยู่นะครับหรือว่าให้เรากด E อยู่นะครับก็ให้เราทำการกด E ค้างไว้จะเป็นการเสกเรือแบบนี้ จากนั้นให้เราขับมาที่ทางด้านขวานะครับไปที่ lighthouse นะครับนะเมื่อเรามาถึง lighthouse แล้วก็ให้เรานะครับตามหาไข่ในบริเวณเกาะนี้นะครับนะมันจะสุ่มเกิดนะครับก็สำหรับผมเนี่ยจะเกิดอยู่ใต้ต้นไม้ตรงนี้เลยนะครับนะเรียบร้อยได้มาละ map ที่ สาม คือ map Capybara Evolution เมื่อเข้ามาแล้วตัวไข่เนี่ยจะเกิดอยู่ในบริเวณ biome แรกนะครับหรือว่าจุดแรกที่เราเข้ามานั่นเองนะครับนะสำหรับ player หน้าใหม่เนาะหรือว่าคาปีวูดนั่นเองนะครับต่อมาให้เราเดินมาตรงใกล้ๆกับประตูสีม่วงตรงนี้และให้เลี้ยวมาทางด้านซ้าย เราก็จะเจอกับไข่ที่ซ่อนอยู่หลังแผ่นไม้ตรงนี้นะครับเรียบร้อย map ที่สี่นะครับนั่นก็คือ map Area ที่ ห้าสิบเอ็ด นั่นเองเมื่อเข้ามาด้านในแล้วนะครับให้เราลงมาด้านล่างก่อนและให้เรานะครับเดินตรงมาเรื่อยๆนะครับนะให้เดินตรงมาจนกว่าจะถึงขอบนะครับนะแบบนี้และให้เราเลี้ยวมาทางด้านซ้าย จากนั้นให้เดินตรงไปเราก็จะเจอกับไข่อยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เราเดินไปชนหรือเดินไปเก็บได้เลย เรียบร้อย map ที่ ห้า คือ map Dodge Head Escape เมื่อเข้ามาใน map แล้วนะครับให้เราออกมาด้านนอกก่อนจากนั้นให้เราตามหากุญแจสีเขียวโดยให้ทุกคนนะครับเดินตามผมมาได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยจะต้องระวังหมา Dodge บุกด้วยนะครับหรือว่าดักด้วยนะครับนะโอเคนะครับเมื่อเราเดินมาเจอกุญแจสีเหลืองแล้วก็ให้เรากด E จากนั้นก็ให้เรานะครับเอากุญแจมาเปิดห้องสีเหลืองและให้เราเข้ามาด้านในนะครับจากนั้นก็ให้เราเล่น obby นะครับนะให้เราเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเส้นชัยแบบนี้เมื่อเรามาถึงจุดสิ้นสุดก็ให้เราเดินไปชนหรือเดินไปเก็บไข่ได้เลยเรียบร้อย map ที่ หก คือ map Infection Gunfight เมื่อเข้ามาแล้วให้เรากดปุ่ม play ปุ่มสีเขียวด้านล่างและให้รอจนกว่าเกมจะเริ่มนะครับเมื่อเกมเริ่มแล้วเราจะต้องฆ่าฝั่งตรงข้ามให้ได้นะครับนะเมื่อฆ่าเสร็จแล้วมันจะ drop ไข่ให้เราแบบนี้ก็ให้เราเดินไปชนหรือเดินไปเก็บได้เลยนะครับเรียบร้อย map ที่ เจ็ด คือ map Skateboard Legend นั่นเองเมื่อเข้ามาใน map แล้วให้เรากดคำว่า Event ทางด้านขวานะครับที่เป็นปุ่ม The Hatch นะครับจากนั้นให้เราทำการกดปุ่ม Play สิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือเราจะต้องเล่น Obby Skateboard จนกว่าจะถึงด่านที่ ยี่สิบ หรือจนกว่าจะครบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองมาเล่นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วทางด้านขวาจะมีไข่ให้เราเก็บอยู่นะครับก็ให้เราเดินไปชนหรือเดินไปเก็บได้เลยนะครับเรียบร้อยได้มาแล้ว ต่อมา map ที่ แปด คือ map Jailbreak นั่นเอง เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกฝั่งว่าเราจะเป็นตำรวจหรือเราจะเป็นโจรนะครับก็ให้เราเลือกโจรดีกว่านะเพราะว่าโจรมันดูง่ายเนาะแล้วเมื่อเราเลือกเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแอนิเมชันแบบนี้เป็นโจรสองคนกำลังคุยกันเมื่อแอนิเมชันจบแล้วนะครับก็ให้ทุกคนเดินตามผมนะครับมาที่จุดสีแดงๆได้เลยนะครับนะโอเคนะครับเมื่อเราลงมาแล้วหาจุดสีแดงๆแล้วนะครับก็จะขึ้นแอนิเมชันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็จะได้กุญแจม่วงมา โอเคนะครับเมื่อแอนิเมชันจบแล้วก็ให้เราขึ้นมาด้านบนจากนั้นก็ให้เรานะครับเดินออกมาด้านนอกให้ได้นะครับนะโอเคเมื่อเราออกมาด้านนอกแล้วให้เราเลี้ยวมาทางด้านซ้ายมาที่ประตูนะครับแล้วรอจนกว่าประตูจะเปิดหมดโอเคนะครับเมื่อประตูเปิดหมดแล้วเราจะต้องจำแสงที่อยู่ของแต่ละปุ่มให้ได้นะครับจากนั้นเราจะต้องแก้ puzzle โดยการกดปุ่มนะครับนะของแต่ละปุ่มให้ตรงนะครับตามแสงที่มาส่องนะครับนะโดยถ้าเกิดเรากดถูกมันจะขึ้นสีเขียวแบบนี้เลยโอเคนะครับเมื่อเรากดปุ่มถูกทั้งหมดสี่ช่องแล้วนะครับนะตัวประตูตรงนี้ก็จะเปิดนะครับเราก็สามารถเข้าไปเอาไข่ได้เลยแบบนี้เรียบร้อยต่อมา map ที่ เก้า คือ map Ad Dance Studio นะครับเมื่อเข้ามาแล้วตัวไข่จะเกิดอยู่บริเวณจุดเกิดนะครับนะก็เมื่อเราเจอแล้วก็ให้เราเดินออกมาด้านนอกแล้วให้เรานะครับเดินไปเก็บหรือเดินไปชนได้เลย แบบนี้เรียบร้อย map ที่ สิบ คือ map Obby Royale เมื่อเข้ามาด้านในแล้วให้เรารอจนกว่าตัวเกมจะเริ่มนะครับเมื่อเกมรอบใหม่เริ่มแล้วนะครับนะให้เราไปจุดศูนย์กลางให้ได้นะครับนะเพราะว่าตัวไข่เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลาง map แบบนี้เลยนะครับต่อมา map ที่ สิบเอ็ด คือ map Squid Game นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับตัวไข่เนี่ยจะซ่อนอยู่ตรงมุมนะครับนะหรือว่าตรงกำแพงนะครับนะเมื่อเราเดินมาเจอแล้วก็ให้เราเดินไปเก็บได้เลยนะครับเรียบร้อยได้มาแล้ว map ที่ สิบสอง คือ map Bingo Box เมื่อเข้ามาแล้วให้เรานะครับหาไข่ซึ่งตัวไข่นะครับจะเกิดอยู่ในบริเวณนี้นะครับนะก็ไม่แน่ใจว่าเหมือนกันหรือเปล่านะแต่ว่าของผมเนี่ยจะอยู่หลังตรงนี้เลยนะครับก็เมื่อเราเจอแล้วให้เดินไปชนได้เลยเรียบร้อย map ที่ สิบสาม คือ map Pet Lab เมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้เราเดินตามลูกศรก่อนนะครับนะมากด E ตรงเครื่องตรงนี้จากนั้นให้เรากดปุ่ม buy ปุ่มสีเหลืองนะครับเพื่อทำการซื้อไข่เมื่อเราได้ไข่มาแล้วให้เราลากไข่นะครับมาวางไว้ตรงนี้และให้รอจนกว่าไข่จะฟักนะครับเมื่อเราได้สัตว์เลี้ยงแล้วตัวไข่ก็จะ drop ให้เราเก็บแบบนี้เลยเรียบร้อยได้มาแล้ว ต่อมา map ที่ สิบสี่ คือ map Mugen นั่นเองเมื่อเข้ามาแล้วให้เรากดปุ่ม play ก่อนได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรานะครับตามหาไข่ซึ่งตัวไข่เนี่ยจะซ่อนอยู่บนคฤหาสน์นะครับหรือว่าปราสาทใหญ่ๆนั่นเองนะครับเมื่อเราเจอแล้วก็ให้เรานะครับขึ้นมาด้านบนแล้วให้เรานะครับเดินไปเก็บได้เลยนะครับเรียบร้อย map สุดท้ายคือ map Squid Game แต่เป็น เอ็น พี ซี นั่นเอง เมื่อเข้ามาใน map แล้วให้เรากดคำว่า The Hatch นะครับข้อความสีม่วงจากนั้นให้เรากดปุ่ม No แล้วเราก็จะได้ตัวไข่มาง่ายๆเลยนะครับเรียบร้อยนะครับได้ไข่มาแล้วบางทีก็ได้ง่ายเกิน ก็สำหรับวิธีการรับไข่ทั้ง สิบห้า ฟองในโซน Energy ก็มีเท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ bye.